ถ้าหากว่าอ่านผลเนี่ยจุ่มลงไปแล้วตรวจไปแล้วมันขึ้นแค่ขีดเดียว ก็ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์เพราะมันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในการใช้ชุดตรวจ หรือชุดตรวจนั้นหมดอายุ ชุดตรวจไม่มีประสิทธิภาพ หรือเราทำผิดวิธี หรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือมีการตั้งครรภ์แต่ระดับฮอร์โมน HCG ยังขึ้นไม่สูงพอ มันก็ยังตรวจไม่พบค่ะ ประจำเดือนไม่มา เราท้องหรือเปล่านะ สาวๆเคยไหมคะ เวลาที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ย เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่า เอ๊ะ เราท้องหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ การมีประจำเดือนของผู้หญิงแต่ละคนเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน บางคนโชคดีมากๆ ประจำเดือนมาตรงทุก 28-30 วันทุกเดือนเลย แต่บางคนเนี่ยประจำเดือนก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง อาจจะบวกลบ 2 วัน 3 วันบ้างนะคะ แต่หลายๆคนก็อาจจะมีประจำเดือนที่ผิดปกติ อาจจะประจำเดือนไม่มาเนื่องจากสาเหตุอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องฮอร์โมนผิดปกติ มีความเครียด หรืออาจจะเป็นเพราะมีความผิดปกติในร่างกาย มีโรคอื่นๆแฝงอยู่ มีสาวๆปรึกษาเข้ามาเยอะมาก เวลาที่ประจำเดือนมันเลื่อน ประจำเดือนมาไม่ตรง ประจำเดือนมันมาเลท คำถามมันก็คือ ประจำเดือนหนูยังไม่มา หนูจะท้องไหมคะ ถ้าหากว่าประจำเดือนของคุณนะคะ มันช้านะคะ เกิน 7 วันจากวันที่ควรจะมีประจำเดือนเนี่ย แล้วมีประวัติมีเพศสัมพันธ์ด้วย แล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น มีอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน คัดตึงเต้านม มีตกขาวมากกว่าปกติ อาจเป็นสัญญาณว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ และวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะบอกได้ว่าเราเนี่ยท้องหรือเปล่า นั่นก็คือการตรวจการตั้งครรภ์ และสาวๆก็สามารถตรวจการตั้งครรภ์ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นวิธีที่ง่าย สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ การตรวจการตั้งครรภ์มันมีด้วยกัน 3 วิธี 1 ค่ะ การตรวจแบบปัสสาวะผ่าน วิธีนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ในกล่องมันจะมีแท่งสำหรับตรวจการตั้งครรภ์นะคะ ดึงแท่งนั้นออกมาจากกล่องค่ะ แล้วก็ถอดเอาฝาครอบมันออก แล้วก็ตั้งแท่งตรวจนะคะ ให้ลูกศรมันชี้ลง หลังจากนั้นก็ปัสสาวะผ่านไอ้แท่งนั้นไปได้เลยค่ะ ก็คือเอาแท่งเนี่ยไปรอตรงที่เราปัสสาวะได้เลย ไม่มีถ้วยไม่มีอะไรให้เราลองปัสสาวะเอามาจุ่มนะคะ เอาตัวแท่งนี้แหละ ไปลองจากปัสสาวะที่เราฉี่ออกมาได้เลย โดยให้ปัสสาวะนะคะไหลผ่านแท่งทดสอบเนี่ยประมาณ 30 วินาที แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ ใช้เวลารออ่านผลประมาณ 3-5 นาที ไม่ควรเร็วกว่า 3 นาที แล้วก็ไม่ควรทิ้งไว้นานเกิน 5 นาที แบบที่ 2 ก็คือแบบหยดหรือแบบตลับ ในกล่องมันจะมีอุปกรณ์ด้วยกัน 3 ชิ้น นั่นก็คือถ้วยตวงปัสสาวะ หลอดหยดปัสสาวะ แล้วก็ตลับสำหรับตรวจปัสสาวะ วิธีก็ง่ายๆค่ะ ให้เราเนี่ยปัสสาวะลงไปในถ้วยตวงปัสสาวะ หลังจากนั้นก็เอาไอ้เจ้าหลอดเนี่ยนะคะ ที่เขาให้มาเนี่ยลงไปดูดเอาปัสสาวะขึ้นมา แล้วก็เอาไปหยดลงในตลับสำหรับตรวจการตั้งครรภ์ หยดลงไป 3-4 หยด หลังจากนั้นก็รอ 5 นาทีเพื่ออ่านผล ไม่อ่านผลเร็วกว่า 3 นาที แล้วก็ไม่อ่านผลช้ากว่า 5 นาที แบบที่ 3 ก็คือแบบจุ่ม ในกล่องมันก็จะมีถ้วยตวงปัสสาวะ แล้วก็แถบสำหรับจุ่มลงไปนะคะ วิธีการก็คล้ายๆกับอันที่ 2 ค่ะ ฉี่ลงไปในถ้วยตวงปัสสาวะ แต่อันนี้สะดวกกว่า ไม่ต้องดูดปัสสาวะมาใส่ ให้เอา แผ่นแถบเนี่ยนะคะ ที่สำหรับตรวจเนี่ย จุ่มลงไปในถ้วยตวงปัสสาวะนั้น จุ่มลงไปแล้วให้แช่ไว้นะคะ 3-7 วินาที หลังจากนั้นก็เอาขึ้นค่ะ เอาแถบตรวจนั้นขึ้นจากถ้วยปัสสาวะ แล้วรออีก 5 นาทีเพื่ออ่านผล เวลาเราแปลผลเราอ่านผลนะคะ ที่แถบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบแท่งแบบตลับหรือว่าแบบจุ่มนะคะ มันจะมีตัวที่เขียนว่าตัว C กับตัว T ตัว C คือ Control ตัว T คือ Test นะคะ ผลที่บอกว่าเราตั้งครรภ์ก็คือ มันจะขึ้น 2 ขีด ขึ้นทั้งตัว T แล้วก็ตัว C ขึ้น 2 ขีดแบบนี้นะคะ แสดงว่าตั้งครรภ์แต่ถ้าหากว่าขึ้นขีดเดียวที่ตัว C นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้มีการตั้งครรภ์หรืออาจจะมีการตั้งครรภ์แล้วแต่ตรวจยังไม่พบ แต่ถ้าหากว่าตรวจลงไปแล้วไม่มีขีดอะไรขึ้นเลยนะคะ อาจจะหมายความว่าชุดตรวจการตั้งครรภ์นั้นเสีย หมดอายุ หรือว่าเกิดความผิดพลาดในการตรวจ ควรจะตรวจซ้ำใหม่ค่ะ และมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับสาวๆในการตรวจการตั้งครรภ์ข้อ 1 เลย อย่าใจร้อนเกินไปค่ะ ถ้าหากว่าประจำเดือนของคุณมันขาดหายไปหรือว่ามันมาเลทเนี่ย วัน2วันเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ยังไม่ต้องรีบตรวจนะ ให้รอก่อน แต่ถ้าหากว่ารอครบ 7 วันแล้ว จากวันที่ควรจะมีประจำเดือน มันผ่านมา 7 วันแล้วเนี่ย ประจำเดือนยังไม่มา แล้วเรามีประวัตินะคะ มีการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มีความเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ อันนี้ให้ตรวจการตั้งครรภ์ และข้อ 2 นะคะ การใช้อุปกรณ์ในการตรวจการตั้งครรภ์เนี่ย เราต้องอ่านคำแนะนำที่ข้างบรรจุภัณฑ์ให้ละเอียดให้เข้าใจ แล้วก็ทำให้ถูกวิธีตามขั้นตอนที่เขาแนะนำ ใช้เวลาจุ่มเท่าไหร่ จุ่มแล้วทิ้งไว้นานเท่าไหร่ แล้วค่อยอ่านผล อันนี้แหละค่ะ เป็นประเด็นสำคัญมากที่หลายๆคนแปลผลผิด อาจจะท้องแล้วก็แปลว่าไม่ท้อง หรือไม่ได้ท้องแล้วก็ไปแปลว่าท้อง เพราะว่าใช้ชุดตรวจไม่ถูกวิธี ไม่ทำตามคำแนะนำ 3 นะคะ การตรวจการตั้งครรภ์เนี่ย แนะนำว่าควรจะตรวจอย่างน้อย 2 ครั้ง เพื่อเป็นการ confirm ค่ะ เพราะว่าระดับฮอร์โมน HCG หรือฮอร์โมนที่ใช้ตรวจในการตั้งครรภ์เนี่ย ในแต่ละช่วงมันอาจจะมีปริมาณที่แตกต่างกันนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วการคำแนะนำในการตรวจการตั้งครรภ์เราจะให้ตรวจในปัสสาวะแรกหลังจากตื่นนอนตอนเช้า เพราะว่าเป็นช่วงที่ระดับฮอร์โมน HCG ที่เราจะใช้ตรวจหาในการตั้งครรภ์เนี่ยมันขึ้นสูงสุด แต่เพื่อความแม่นยำเพื่อความชัวร์เพื่อความแน่ใจ แนะนำว่าให้ตรวจ 2 ครั้ง ควรเว้นระยะในการตรวจนะคะ ห่างกันประมาณ 2-3 วัน วันนี้ตรวจไปแล้ว 1 ครั้ง ผลจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ ผลอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่ควรจะเว้นไปอีกประมาณ 2-3 วันนะคะ ให้ลองตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm ว่าผลเนี่ยมันแน่นอนแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่ และ 4 นะคะ การตรวจการตั้งครรภ์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าแนะนำให้ตรวจปัสสาวะแรกหลังตื่นนอนตอนเช้า ระดับฮอร์โมน HCG จะขึ้นสูงสุด อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรายังไม่ได้รับประทานอาหารอะไรเข้าไป ควรตรวจก่อนรับประทานอาหารต่างๆเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการเจือปนของสารต่างๆในปัสสาวะที่อาจจะทำให้ผลการตรวจนั้นมันผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนได้ และ 5 ค่ะ หลังจากที่คุณแกะกล่องฉีกซอง ชุดตรวจเรียบร้อยแล้ว ให้คุณตรวจการตั้งครรภ์ภายใน 1 ชั่วโมง หลังที่ฉีกซองเอาอุปกรณ์ต่างๆออกมาแล้ว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของชุดตรวจการตั้งครรภ์นะคะ เพราะถ้าหากว่าทิ้งไว้ในอากาศนานเกินไป อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของชุดตรวจมันเปลี่ยนแปลงไปได้ และสิ่งที่ต้องระวังในการอ่านผลนะคะ ถ้าหากว่าข้อ1นะคะ ถ้าหากว่าอ่านผลเนี่ยจุ่มลงไปแล้วตรวจไปแล้วมันขึ้นแค่ขีดเดียว ก็ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์เพราะมันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในการใช้ชุดตรวจ หรือชุดตรวจนั้นหมดอายุ ชุดตรวจไม่มีประสิทธิภาพ หรือเราทำผิดวิธี หรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือมีการตั้งครรภ์แต่ระดับฮอร์โมน HCG ยังขึ้นไม่สูงพอ มันก็ยังตรวจไม่พบค่ะ ข้อ2นะคะ ถ้าหากว่าตรวจปัสสาวะแล้วนะคะ ขึ้นขีดเดียว แต่รอไป 2-3 วันเนี่ย ประจำเดือนก็ยังไม่มาสักที ก็แนะนำว่าควรจะตรวจซ้ำนะคะ หรือเพื่อความชัวร์เพื่อความมั่นใจ ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์ เพื่อตรวจอย่างละเอียด ที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่จะใช้วิธีการเจาะเลือดตรวจเพื่อเป็นการ confirm ค่ะ เพราะระดับฮอร์โมน HCG ในเลือดมันจะขึ้นสูงกว่าในปัสสาวะ มันจะตรวจพบได้เร็วกว่า และถ้าหากว่าผลการตรวจชัดเจนแล้วนะคะ confirm แล้วนะคะว่าไม่ได้ตั้งครรภ์แน่นอน แต่ประจำเดือนก็ยังไม่มาสักทีนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่ที่พบได้บ่อยๆนะคะ ก็น่าจะมาจากมีความเครียด ความวิตกกังวล หรือมีฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าสาเหตุมันไม่ได้รุนแรงเนี่ย เดี๋ยวรอไปสักพักหนึ่งประจำเดือนมันก็จะมาเองค่ะ และเราก็สามารถรอดูไปได้จนถึง 3 เดือนนะคะ ถ้าเราตรวจแล้วเนี่ยเราไม่ได้ท้องแน่นอนเนี่ย เราสามารถรอประจำเดือนไปได้ถึง 3 เดือน เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ ฮอร์โมนในร่างกายก็เลยแปรปรวน หรือบางคนเป็นเพราะว่าน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักลดลงเร็วนะคะ ฮอร์โมนในร่างกายก็เลยแปรปรวน เดี๋ยวพอเราปรับตัวฮอร์โมนกลับมาเป็นปกติ นอนดีกินดีนะคะ ดูแลสุขภาพดีลดความเครียดลง เดี๋ยวประจำเดือนมันก็จะมาเป็นปกติเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรารอไปจนถึง 3 เดือนแล้วเนี่ย ประจำเดือนก็ยังไม่มานะคะ อันนี้นะคะ แนะนำว่าควรจะไปพบหมอแล้วนะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุว่าทำไมประจำเดือนเรามันถึงไม่มา เพราะมันยังมีโรคอีกหลายๆโรคนะคะ ที่แสดงอาการมาด้วยประจำเดือนขาด ประจำเดือนไม่มา แต่ไม่ได้ตั้งครรภ์ เช่น มีภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือเปล่า มีเนื้องอกในที่ต่างๆในร่างกายของเราหรือเปล่า เช่น อาจจะมีเนื้องอกในสมอง เพราะ ประจำเดือนของเราเนี่ยมันสั่งมาจากสมอง ถ้าสมองเรามีความผิดปกติ ก็ส่งผลทำให้ประจำเดือนของเราผิดปกติได้ด้วย หรืออาจจะมีโรคต่างๆแฝงอยู่ เช่น โรคไทรอยด์ โรคเบาหวาน โรคไต โรคต่างๆเหล่านี้ส่งผลทำให้ประจำเดือนผิดปกติได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ การตรวจการตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรตรวจเร็วเกินไป เพราะผลที่ได้มันอาจจะเป็นผลลบก็คือไม่ได้ตั้งครรภ์ แต่อาจจะเป็นผลลบลวง เพราะว่าเราตรวจเร็วเกินไประดับฮอร์โมน HCG หรือฮอร์โมนของการตั้งครรภ์เนี่ยมันยังขึ้นไม่สูงพอที่จะตรวจพบได้ การตรวจการตั้งครรภ์นะคะ ตรวจได้เร็วที่สุดก็คือ 14 วันหลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายค่ะ แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะคะ ตรวจแล้วเนี่ยจะเป็นลบหรือเป็นบวกชัวร์แน่ๆ ก็คือให้ตรวจ 21 วันหลังมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายค่ะ ผลที่ได้ไม่ว่าจะเป็นลบหรือเป็นบวก อันนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นผลที่แท้จริง ถ้าหากว่าเราปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามคำแนะนำในการใช้ชุดการตรวจนะคะ หากสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเจอกับปัญหาประจำเดือนของเราไม่มา เราท้องอยู่หรือเปล่านะกังวลจังเลย อันนี้ก็บอกเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้ง่าย แค่เรามีความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้ทำงานหนัก ช่วงนี้ต้องสอบอ่านหนังสือหนักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้ประจำเดือนของเราคลาดเคลื่อนได้แล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่แน่ใจแล้วว่าบวกกับมีประวัติความเสี่ยงในการมีเพศสัมพันธ์ด้วย และถ้าหากว่าประจำเดือนคลาดเคลื่อนจากวันที่ควรจะมีเกิน 7 วัน ก็แนะนำให้ตรวจการตั้งครรภ์ค่ะ แต่ถ้าตรวจไปแล้วผลเป็นลบแต่ยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่มั่นใจยังกังวลอยู่ อยาก confirm ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ จะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้ เพื่อตรวจ confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย